สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เที่ยวสุขใจรถไฟปูนปูนจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกับรถจักรไอน้ำเที่ยวพิเศษ ซึ่งปีหนึ่งมีให้บริการ 4 ครั้ง ในเฉพาะโอกาสสำคัญสำคัญเท่านั้นค่ะ
รถจักรไอน้ำหรือ Steam Train รุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้รับการ maintenance หรือบำรุงรักษาอย่างดี ปัจจุบันเก็บรักษาอยู่ที่โรงรถจักรธนบุรี เพื่อใช้ลากจูงขบวนรถที่จัดเดินรถใน Special Occasion หรือโอกาสพิเศษ
เราจะไปกับขบวนรถไฟหัวรถจักรไอน้ำโบราณ เส้นทางพิเศษ กรุงเทพนครปฐมไปกันเลยค่ะ
รถจักรไอน้ำที่พาเราโลดแล่นไปยังเส้นทางการท่องเที่ยวในวันนี้ เป็นรถจักรไอน้ำหมายเลข 824 และ 850 รุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สร้างขึ้นในประเทศญี่ปุ่น นำเข้ามาใช้งานในประเทศไทยเมื่อเดือนสิงหาคม พุทธศักราช 2492 ในสมัยโบราณ รถจักรไอน้ำใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ต่อมาได้ดัดแปลงให้เป็นรถต้นแบบที่ติดตั้งระบบน้ำมันในการเผาไหม้แทนฟืนค่ะ ในปีพุทธศักราช 2555 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ทำการซ่อมแซมครั้งใหญ่ โดยการเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ พร้อมติดตั้งระบบห้ามล้อลมอัดเพื่อความปลอดภัยสำหรับลากจูงขบวนรถพิเศษ จากทิวทัศน์สวยงามสองข้างทางรถไฟ มาร่องเรือชม River Scenery หรือทัศนียภาพริมน้ำ แวะชมโบสถ์ปรกโพ Unseen Thailand ที่วัดบางกุ้ง จังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ จากสมุทรสงครามเราเดินทางมาสู่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เพื่อชมการแสดงหนังใหญ่วัดขนอน ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของวัฒนธรรมไทย ก่อนเดินทางกลับด้วยขบวนรถจักรไอน้ำขบวนประวัติศาสตร์ ที่ทำให้ทุกครอบครัวล้วนได้รับความสุขกลับบ้าน A truly enjoyable experience หรือการเดินทางท่องเที่ยวที่สนุกสนานปลอดภัยโดยการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ
การให้บริการนำเที่ยวแบบ excursion หรือการบริการนำเที่ยวระยะใกล้ๆนะคะ โดยขบวนรถจักรไอน้ำในเส้นทางพิเศษ เราจะเน้นเส้นทางสำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ และแหล่งรวมศิลปะวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นค่ะ ถ้าท่านสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ call center 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะสำหรับวันนี้แนนต้องขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย